น้อง น้องทำอะไรครับ โอ้โห ขยันจังเลย จะช่วยแม่ถูบ้านนะลูก โอ้โห โอ้โห ตัวเล็กกว่าไม้กวาดอีกลูก ตัวเล็กกว่าไม้ถูพื้นอีก เออ แล้วทำไงต่อ อ่ะอ่ะทำไง ทำไง เอาเอาเอาไหวไหมไหวไหมโอ้โห ไหวไหมลูก อ้าว แล้วทำไงต่อไอเหยียบ โอ้เก่งจังเลย เหยียบไปไหม เอ้ย เอา เออไอเหยียบ เออ ไอเหยียบ ไอเหยียบสิ ได้ไหม ไอเหยียบสิ เอาเหยียบไม่ได้ เอา อ่ะทำไงต่อ เอาทำไง ทำไงอะ เหนื่อยหมดแรง ทำไงต่อครับ เออ อ่ะอะไรทำไงยกไม่ไหว ทำไงต่อลูกไอเหยียบ ไอเหยียบเหยียบแรงๆ เหยียบได้ไหมไหนไหนไหนแม่ช่วยเหยียบสิ แม่ช่วยเหยียบไหนแม่ช่วยเหยียบ อ้าวเหยียบได้แล้ว ได้ป่ะ
หมุนหมุน
เบอร์หมุนหมุนนะ
อ้าหมุนหมุน
เออหมุนติ้วเลย อ่ะพอยัง
คือแล้ว
อ่ะพอแล้วพอแล้วทำไงอ่ะพอแล้วออกมาเอามาเช็ดบ้าน โอ้โหขยันจริงเลยลูกชาย เอา มาดีๆสิ อ้าว อ่ะทำยังไงไม่ต้องใช้มือจับลูก จับไม้สิครับ อ่ะจับอ่ะถู ไปถูนู่นไปถูข้างนอกไปถูข้างนอกสิ เดินไปถูข้างนอกลูก
นี่
เราไปถูห้องใหญ่ไปถูห้องใหญ่ไปถูห้องใหญ่ แบบไปถูห้องใหญ่มา ไปไหนจะไปถูห้องไหน ฮะ โอ้โอ้ มันจะไปถูห้องไหน ไปถูห้องไหนเนี่ยเอามันจะไปถูห้องนอน ดูการ์ตูนดีกว่ามั้ง มามามาให้แม่เดี๋ยวแม่ไปเก็บมา มามาให้แม่ครับเดี๋ยวดูการ์ตูนลูกน้องดูการ์ตูนเดี๋ยวแม่เปิดน้องบีมให้ไหนรีโมทอยู่ไหนนะ โอ้ไปดูการ์ตูนแล้วเก่งมากเลย จบแค่นี้นะครับคลิปน้องช่วยแม่ทำงานบ้าน อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปละดูการ์ตูนสบายใจ